สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีอำนาจเจริญนะครับ โอ้เจ๊โอพาแซ่บ อยู่บิ๊กซี อำนาจเจริญ ผู้ร้านขนมจีนครับน่าอร่อยจังเลย <laughs> โอ้ปลาหมึกครับ บิ๊กซีอำนาจเจริญครับเกาลัดก็มี ทางด้านเข้า ร้านค้าเพียบเลย ห้างค้าอู้เพียบเลย เนี่ยนี่น้องเขาหอมมาก็จะดีเว้ย <laughs> โอ้ไฟใส่เกินบ่ได้วะ อู้ อู้ทาร์ตไข่ อู้ อู้เกาลัด แบบดีอู้ฝึกมันเกาลัด สลายพวงองุ่น40 บาท ไส้กรอก มักเข้าลายเหม็นบ่ลา ร้านค้าเลยครับโซนท่านล็อกเดียวได้นี่เราจะพาดูไปเรื่อยๆครับ มีโซนมือถือ นี่ครับ โอ้ของเล่น ตัวนี้ คือ ปลาหมึกหน้าอร่อยจังเลย <laughs> ปิ้งไก่
ไม่เป็นวันอาทิตย์ปกติ
ปิ้งไก่ไปไหม โอ้สนามเด็กเล่น ตรงนี้คือสไลเดอร์ อันนี้คือ โอ้ชิงช้าสวรรค์ โอ้หาของเล่น หาของเล่นโอ้ยกินเปรียบเลย40 บาทครับ40 บาทเท่านั้นเอง โอ้อยากกินเลยครับมาโยก ตรงโซนนี้ก็มีวงผลไม้ส้มตำก็มีนะครับร้านค้าเพียบเลย บิ๊กซีโฉมใหม่ KFC คืนนี้พบกันแน่นอนกับวิเชียรชัยเลิศนะครับ วิเชียรชัยเลิศ โอ้ อยากเด่นเด้ ครับเครื่องเสียงเวทีจอ LED นะครับ F1 นะครับ คืนนี้นะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ คืนนี้พบกับวิเชียรชัยเลิศ ระบบแสงสีเสียงเวที F1 นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครั้งนี้ สวัสดีครับ